ใช่ความรักครั้งใหม่หรือเปล่าทาทายังโพสต์ภาพคู่กับหนุ่มบุ๊ค สิคพัชศ์ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์แซวกันกระหน่ำโสดมานานถึง 4 ปีแล้วค่ะสำหรับนักร้องสาวชื่อดังอมิตาทาทายัง แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้หัวใจกำลัง in love พองโตเป็นสีชมพูปลูกต้นรักต้นใหม่อยู่หรือเปล่า เพราะว่าล่าสุดค่ะทาทาได้โพสต์ภาพคู่กับนักแสดงหนุ่มบุ๊ค สิคพัชศ์พร้อมกับข้อความว่า Sunset with you ในขณะที่หนุ่มบุ๊ค สิคพัชศ์ค่ะเข้าไปคอมเมนต์ว่า is you และทาทานะคะยังเข้ามาคอมเมนต์ตอบกับหนุ่มบุ๊คอีกว่าแปะสติกเกอร์เอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์ นอกจากนี้ค่ะทาทายังได้โพสต์ภาพข้อความประโยคที่บอกว่า Together is my favorite place to be อยู่ด้วยกันคือที่ที่ฉันชอบ พร้อมกับแปะสติกเกอร์หัวใจสีขาว งานนี้ค่ะพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวกันกระหน่ำสรุปแล้วจะใช่รักครั้งใหม่หรือเปล่าต้องรอฟังจากปากทั้งคู่ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะเราก็เลยขออนุญาตย้อนเรื่องราวความรักของทาทายังมาให้ฟังกันสักนิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะได้ออกมาประกาศจบความสัมพันธ์กับอดีตสามี คุณหมอฉัตรอดุลค่ะเมื่อประมาณช่วงต้นปี 2563 หลังใช้ชีวิตคู่กันมานานถึง 6 ปีค่ะ และมีลูกชายด้วยกัน 1 คน ซึ่งสาเหตุของการจบความสัมพันธ์กับอดีตสามีนะคะทาทาบอกว่าเลิกลากับอดีตสามีตั้งแต่ต้นปี พร้อมกับยืนยันว่าจบกันด้วยดี เพราะในวันที่จบคือวันที่ยังสามารถพูดคุยกันได้ เมื่อหลังบ้านของทั้งสองคนรู้สึกไม่โอเค ก็ไม่รู้ว่าจะฝืนไปทำไม และเลือกที่จะโฟกัสเรื่องลูก เดินหน้าทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป และทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีของลูก แม้ว่าวันนี้ทั้งคู่จะไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน แต่ความผูกพันและความหวังดีที่มีให้กันยังคงอยู่เสมอ พี่น้อง เพื่อน และการทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกยังคงดำเนินต่อไป โพสต์ภาพหวานๆคู่กันขนาดนี้มีลุ้นว่าจะใช่ความรักครั้งใหม่ค่ะ แต่ยังไงก็ต้องรอฟังเจ้าตัวออกมาพูดเองดีกว่าค่ะ